สวัสดีครับ ช่องเล่าตามเรื่องครับ คลิปนี้จะมาเสนอการหาทักษานะฮะ ที่ผมทำคลิปมาเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะพูดสังเกตว่าผมจะพูดว่าดาวดวงนั้นตรงนี้เขามาอย่างไรมาดีมาร้ายให้ไปถามท่านทักษาดู ทีนี้ หลายคนก็คอมเมนต์ถามแล้วหายังไงเหรอทักษาเอาละวันนี้ เรามาเคลียร์กันให้กระจ่างนะฮะใช้เวลาไม่นานน่าจะใช้เวลาไม่นานในการหาทักษาจริงๆทักษาคือตำราหนึ่งเล่ม นะฮะถ้าเรียนกันโดยละเอียดอันนี้เรียนกันเป็นปีละผมมั่นใจว่าเรียนกันเป็นปีนะฮะโดยละเอียดเพราะว่ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังลึกลับการทำนายโดยใช้ทักษะจริงๆเห็นแค่ดาวเอาทักษามาทำนายพอได้เลยนะฮะใกล้เคียงคืออาจจะ 50% ของการทำนาย ตามโหราศาสตร์เลย <coughs> นะฮะเฉพาะทักษะอย่างเงี้ยใช้ได้ขนาดนั้นเลยใช้ได้มาก แต่ เอาละเราเอามารู้คร่าวๆเพื่อหาดีหาร้ายนะฮะอย่างเช่น เสาร์ตอนนี้ที่ย้ายไปอ่ะ ไปดีไปร้ายฮะพฤหัสย้ายเมื่อสงกรานต์เนี่ยมาดีมาร้ายเนี่ยเห็นไหมเอาตรงนี้ก่อนก็ได้พอได้อาศัยค่อนข้างจะมากแล้วใช้คำว่ามากเลยนะฮะมาดีมาร้ายมาอย่างสีสีก็คือสิริมงคลนะฮะถ้ามาอย่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่มาอย่างกาลีมาอย่างมีอำนาจมาอย่างเดชนะฮะ อันดับแรกก็คือ คุณเกิดวันไหนก่อนอันดับแรก ยังไม่ต้องเอาเลยฮะยังไม่ต้องเอา วันเดือนปีเกิดยังไม่ต้องใช้งั้นใช้วันเกิด จันทร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นี่แหละนะฮะจันทร์อะไรเงี้ยจันทร์เรียกว่าอาทิตย์ถึงเสาร์อะนะฮะอาทิตย์ถึงเสาร์เนี่ย เรามาดูซิว่าเราเกิดวันใดก่อนสมมุตินะ สมมุติคุณเกิดวันอาทิตย์นะฮะสมมุติว่าเราเกิดวันอาทิตย์นี่วงไว้เลย วงไว้เลยที่อาทิตย์นะฮะตั้งต้นที่วันที่เราเกิด เลขหนึ่งเนี่ยวันอาทิตย์2วันจันทร์3อังคาร4พุธ7เนี่ยเสาร์5วันพฤหัสอ้าวแล้ว พฤหัสเสร็จ เลข6เนี่ยวันศุกร์ นะฮะ แล้วราหูล่ะ <laughs> ราหูคือพุธกลางคืนครับ วันพุธเนี่ย เขาจะแบ่งเป็นภาคกลางวันและภาคกลางคืนนะครับเอาตรงไหนเป็นภาคกลางวันเอาตรงไหนเป็นภาคกลางคืน6โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะ6โมงเช้าถึง6โมงเย็นเป็นพุธกลางวันถ้าคุณเกิด6โมงไปแล้วคุณเกิดวันพุธนะ6โมงไปแล้ว นะฮะไม่เกิน6โมงเย็นคุณวงไว้ที่เลข4เลยคุณเกิดวันพุธกลางวันฮะแต่ถ้าคุณเกิดหลังจาก6โมง1นาที นะฮะ6โมง1นาทีแต่จริงๆแล้วเอาอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะนับก็แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบว่าตรงตามตำราเป๊ะๆนะฮะตรงตามตำราเป๊ะๆเนี่ย มันต้องดูว่าวันนั้นพระอาทิตย์ขึ้นกี่โมง นะฮะ และวันนั้นพระอาทิตย์ตกกี่โมงฉะนั้นคนที่เกิดประมาณแถวๆ6 โมงเช้าคุณอาจจะเป็นคนวันอังคารอยู่ก็ได้ <coughs> ถ้าสมมุติว่าสมมติพระอาทิตย์ขึ้น 6 โมงครึ่ง แล้วคุณเกิด6 โมงตรงแสดงว่าคุณเกิดพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นคุณยังเป็นวันอังคารอยู่นะคุณยังไม่เป็นวันพุธนะนี่แหละรายละเอียดมันอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนั้นก็ อาจจะต้องไปพึ่งหมอดูหน่อย <laughs> นะแต่ถ้าคนพอจะรู้คร่าวๆเกี่ยวกับการวางดวงอะไรเล็กๆน้อยๆ คุณอาจจะรู้ได้มากกว่านั้นนะฮะเช่นวันนั้นอ่ะพระอาทิตย์ขึ้น 6 โมงครึ่งถ้าคุณเกิด 6 โมง 31 นาทีไปแล้วคุณก็เป็นคนวันพุธเต็มรูปแบบวงไว้ที่พุธเลยแล้วก็ไปดูว่าวันนั้นอ่ะพระอาทิตย์ตกกี่โมงสมมติพระอาทิตย์ตก 6 โมง 18 นาฬิกา 20 นาทีสมมุตินะ พระอาทิตย์ตก 18 นาฬิกา 20 นาทีถ้าคุณเกิดก่อน 18 นาฬิกา 20 นาทีคุณก็ยังเป็นวันพุธอยู่เมื่อไหร่ที่คุณเกิดตั้งแต่ 6 โมง 21ในกรณีที่ พระอาทิตย์ตก 6 โมง 20นะถ้าพระอาทิตย์ตก 6 โมงตรงก็ 6 โมงตรงไปแล้วนะฮะสมมุติว่าพระอาทิตย์ตก 6 โมง 21คุณเกิดพระอาทิตย์ตก18 นาฬิกา 20 นาทีเนี่ย ถ้าคุณเกิด 18 นาฬิกา 21 นาทีไปแล้วคุณเป็นพุธกลางคืนนะฮะคุณเป็นพุธกลางคืนพอพุธกลางคืนคุณก็วงไปสิ เนี่ย คุณเกิดพุธกลางคืนราหูนะพอเราวงเสร็จแล้ว เราก็จะได้แล้วนะฮะเราก็จะได้แล้ว ตั้งต้น บริวารฮะพอวงเสร็จตรงที่วงอ่ะเป็นบริวาร ต่อมา อายุต่อมาเป็นเดชนะต่อมาเป็นสี ต่อมามูลละ ต่อมาอุตสาหะ ต่อมา มนตรีนะฮะมนตรีแล้วก็กาลีนี่แล้วก็กาลีนะฮะ ทีนี้ บริวารเนี่ยก็คือบริวารนะฮะคนที่คุณดูแลอยู่ลูกบริวารคนที่คุณดูแลอยู่ สมมุติว่าดูแลพี่ชายพี่ชายเป็นบริวารได้ครับนะฮะแล้วใครที่ยกเว้นบริวารคนที่มีศักดิ์สูงกว่าคุณพ่อคุณแม่ ขึ้นไป เท่ากับว่าเอาถ้าคุณลุงคุณลุงนี่ไม่นับบริวารนะพ่อแม่เป็นตัวตั้งต้นพ่อแม่เนี่ยไม่นับบริวารพ่อแม่คุณลุง คุณป้า คุณปู่คุณย่านะฮะคุณตาคุณยายอันนั้นเราไม่นับว่าท่านเป็นบริวารนะครับนะฮะเราไม่นับฮะต่ำกว่าพ่อแม่ลงมาคุณอาคุณน้านับบริวารได้แต่คุณต้องเป็นคนดูแลนะ หมายถึงว่าคุณเป็นคนเลี้ยงดูนั่นแหละนะอยู่ในการอุปการะของคุณอ่ะเป็นบริวารลูกน้องได้ทั้งนั้นลูกได้ทั้งนั้นลูกจ้างอะไร คนที่เขามาพึ่งพาคุณอ่ะที่คุณแบบว่าคุณคือปฐมเหตุในการ ให้เงินให้ทองหรือว่าให้ที่พักอาศัยอะไรก็แล้วแต่นับบริวารหมดต่อมาคืออายุ อายุเป็นยังไงอายุคือสุขภาพครับ นะอายุคือสุขภาพเดชล่ะอำนาจราชศักดิ์นี่เดชฉันมีอำนาจราชศักดิ์นะฮะอย่างเช่นบางคนดาวตนุคือดาวประจำตัวคุณ เช่น ราศีเมษดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวราศีพิจิกดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวได้เดชคนคนนั้นจะเป็นคนมีอำนาจวาสนาเชียวนะอะไรอย่างนี้นะฮะสีคือโชคลาภสิริมงคลทุกรูปแบบนะฮะสีคือสิริมงคลทุกรูปแบบนะฮะต่อมามูละทรัพย์สินเงินทองครับ นะฮะต่อมาอุตสาหะอุตสาหะคือความเหน็ดเหนื่อยนะฮะเหนื่อยจัง <laughs> อุตสาหะเหนื่อยจังเลยอุตสาหะนะฮะต่อมามนตรี มนตรีคือผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะมนตรีคือผู้อุปถัมภ์ค้ำชูกาลีล่ะกาลีคือสิ่งไม่ดีไม่งามทุกรูปแบบ นะครับทุกรูปแบบอย่างเช่นสีก็คือ สง่างามโชคลาภ ทุกรูปแบบเหมือนกันนะพอกาลีไม่ดีไม่งามในทุกรูปแบบนะฮะอะไรเป็นกาลีล่ะก็ดาวอะไรล่ะเป็นกาลีดาวนั้นน่ะ นะฮะ ความหมายภพเรือนเขาเป็นใครล่ะนั่นแหละชอบเบียดเบียนดวงชะตา อย่างนี้นะฮะทีนี้นี่คือ ทักษะเกิดมาปุ๊บมีทักษะแล้วเกิดมานอกจากมีดาวประจำนอกจากมีลัคนามีนู่นมีนี่ก็ต้องมีทักษะประกอบแหละ นะฮะว่าดาวใดให้ร้ายดาวใดให้คุณนะดาวใดเป็นโชคเป็นลาภดาวไหนให้ช่วยเหลือดาวไหนมีอำนาจนะฮะบริวารอายุมูลละทรัพย์สินอะไรอย่างนี้เป็นต้นทีนี้ ได้แล้วได้อะไรได้ ทักษะเกิดแล้วต่อมาก็มีทักษะจรเห็นไหมดาวประจำตัวเกิดก็มีนะฮะดาวเดิมในดวงเกิดก็มีดาวจรก็มีก็คือวันนี้เดี๋ยวนี้ดาวอยู่ตรงไหนก็นั่นแหละดาวจรและดาวจร ใด องค์ไหนดีร้ายอย่างไรเรามาหากันสมมุติเริ่มต้นละสมมุติอะไรดีสมมุติว่าขอย้ายกล้องอันนี้กล้องไม่ค่อยถนัดหน่อยนะฮะเพราะว่า ทำคลิปนอกสถานที่นะฮะพอดีมาธุระว่างปุ๊บทำคลิปปั๊บ <laughs> นะว่างปุ๊บทำคลิปปั๊บเลยนะฮะ มาเริ่มกันฮะเริ่มจาก โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยเดี๋ยวนะฮะขอปรับนิดนึงโฟกัสนิดนึงนั่นไงเอาเรื่องแล้วนั่นไงเอาเรื่องแล้วนะฮะนั่นไงเอาเรื่องแล้วนะฮะโฟกัสแล้วครับทีนี้ สมมุติคนที่เกิด สมมุติคนที่เกิด อ่ะ1 มกราคม สมมุติปี 40 แล้วกันง่ายๆสมมุตินะคนที่เกิดมกราคมปี 40 นะฮะ ปีนี้ปีอะไรปีนี้ปี 66 ก็ตั้งสิ 66 ครับ ลบ 40 ได้ 6 ได้ 2 เท่ากับว่า อายุคุณ ปี 66 เนี่ยอายุคุณจะ เต็ม 26 อายุคุณจะเต็ม 26 ในวันที่ 1 มกรา <coughs> นะฮะอายุคุณจะเต็มในวันที่ 1 มกราคืออายุเต็ม 26 นี่แหละ นะฮะถ้ายังไม่ถึงมกรานะฮะสมมติว่ายังไม่ถึงมกรา66เนี่ย สมมติว่าธันวาถ้าธันวาเนี่ย คุณจะมาอายุคุณเนี่ยยังไม่เต็ม26เราก็นับแค่26ครับ เราก็นับแค่26พอ1 มกราไปแล้วเราเต็ม26แล้วเราจะนับ26ไม่ได้ เราต้องนับอายุย่าง บวกอีก1ฮะสมมุติว่าเลย1 มกรามาแล้วเนี่ยบวก1เป็นเท่าไหร่เป็นเท่ากับ27นี่เท่ากับ27พอเป็น27ปุ๊บเนี่ย เราก็ตั้งเลยฮะ27 2บวก7เท่ากับ9นี่ ทำให้เป็นเลขเอียดก่อนทำให้มันเป็นเลขหน่วยนะฮะเอา10มาทำให้เป็นหน่วยเอา10มาทำให้เป็นหน่วยนะฮะเท่ากับ9นะฮะ9เกิดวันไหนล่ะสมมุติเกิดวันพระอาทิตย์ก็ได้อะนะฮะเกิดวันอาทิตย์ ก็นับไป9ฮะจากวันอาทิตย์1 2ผิดผิดผิด มีข้อกำหนดอยู่ข้อหนึ่งมีข้อกำหนดอยู่ข้อหนึ่ง หากนับจากอาทิตย์มาจันทร์เนี่ยเราจะผ่านไปเลยอย่างนี้ไม่ได้อาทิตย์จันทร์ผ่านไปอย่างนี้ไม่ได้1 2ไม่ได้ครับ ต้องแวะก่อนต้องแวะพระเกตแป๊บหนึ่งนะแวะพระเกตแป๊บหนึ่งนะฮะ อาทิตย์จะไปจันทร์ต้องอาทิตย์เกตจันทร์ สมมุติเกิดวันศุกร์ก็เหมือนกันเกิดวันศุกร์นี่ก็เหมือนกันนะฮะจะนับ1 2อย่างนี้นับได้นะจากไหนไปไหนนี่นับได้หมดยกเว้นอาทิตย์มาจันทร์ต้องแวะลงพระเกตก่อน ต้องแวะลงพระเกตก่อนนะฮะอ้าวแม่ โทษครับ <laughs> ตะคุกตะขักหน่อยแต่อยากทำงานอ่ะ <laughs> อยากทำคลิปอ่ะ <laughs> นะอยากทำคลิปนะฮะอาทิตย์มาจันทร์เนี่ยอาทิตย์มาจันทร์เนี่ยนะฮะ จากอาทิตย์มาจันทร์เนี่ยมาเลยไม่ได้นะฮะไปเลยตรงๆไม่ได้นะฮะ1 2ไม่ได้นะฮะ เกิดวันไหนก็ช่างเกิดวันราหูเนี่ย1 2ได้3ได้แต่จะไป4นี้ไม่ได้ฮะอาทิตย์ไปจันทร์ไม่ได้ต้องแวะเกตทุกครั้งจำไว้ มาถึงอาทิตย์แล้วยังนับไม่สุด ต้องลงเกตก่อนแล้วขึ้นมาจันทร์อ่ะเมื่อกี้ได้9ใช่ไหมเมื่อกี้ได้9ใช่ไหมนะฮะ2 2บวก7ได้9ใช่ไหมนะฮะก็นับสมมติว่าเกิดวันอาทิตย์1ลงเกต1 2 3 4 5 6 7 8 9ตกพระศุกร์ ก็วงที่พระศุกร์จรนี่ไว้ฮะพระศุกร์เป็นอะไรพระศุกร์เป็นบริวาร นะฮะพระศุกร์จะต้องเป็นบริวารทันทีเลยนะบริวารแล้วอะไรบริวารอายุเดชสีนะฮะ อังคารจะกลายเป็นสีแล้วนะฮะอังคารเนี่ยนะฮะอังคารเนี่ยจะกลายเป็นสีจรแล้วอันแดงๆนี่เดชเนี่ยก็คือเขาเป็น เดชเนี่ยเขาเป็นเดิม นะฮะ หนึ่งเดี๋ยวนะฮะเอาใหม่บริ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะฮะเกิดวันอาทิตย์เมื่อกี้อาทิตย์เป็นบริวารตอนนี้พออายุ27นับได้9เนี่ย พระศุกร์จะเป็นบริวารจรแล้วนะฮะก็จะเป็นบริวารแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอายุเป็นเดช เดิมเป็นสีไอ้เดิมเป็นเดชวันนี้เป็นสี ต่อมาก็มูลละเนี่ยอย่างเงี้ยนะมูลละอุตสาหะ นะฮะพระราชก็จะเป็นมนตรีแล้วฮะจะเป็นมนตรีทีนี้ราหูก็จะร้ายแล้วเป็นกาลี <coughs> นะฮะราหูก็จะร้ายแล้วนะฮะเป็นกาลีก็ประมาณอยู่อย่างนี้นะฮะประมาณอยู่อย่างนี้นะฮะก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละนะฮะนับนี่คือนับจรนะพอได้ไหมเอ่ยพอได้ไหมเอ่ยเอาอีกสักคำอย่างหนึ่งเอาอีกสักอย่างหนึ่งก็ได้อ่ะขยับมาตรงนี้ก่อนขยับมาตรงนี้ก่อนนะฮะเอาอีกสักอย่างหนึ่งเริ่มอีกสักตำแหน่งหนึ่งปุ๊บ ปุ๊บ นะฮะ ก็ อาทิตย์จันทร์ อังคาร พุธ เสาร์ พฤหัส ราหูพระศุกร์พระเกตนี่เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วนะฮะ เอา เกิดอย่างอื่นมั่งสมมติเกิดพุธกลางคืน เกิดพุธกลางคืนบริวาร อายุ เดช สี มูลละ อุตสาหะ มนตรี กาลีอันนี้เดิมอันนี้เดิมเดิม เกิดวันไหนดีเกิดวันไหนดี เกิด สมมติ25 ตุลา เอาไกลๆมั่ง25 ตุลา66เอ้ยไม่ใช่40นี่แหละเหมือนเดิมแหละคิดง่ายดีนะเลขกลมๆคิดง่ายดีเดี๋ยวตกเลข <laughs> นะอ่ะ66ตั้ง66ลบก็เหลือ26 ปีนี่26 ปีนะฮะแสดงว่าณวันนี้เดี๋ยวนี้ คุณจะอายุเต็ม26วันที่25 ตุลาถึงยังไม่ถึงนับอะไรฮะนับแค่26นับ26ณวันนี้เดี๋ยวนี้ที่เราลงคลิปเนี่ย ยังไม่ถึง25 ตุลาใช่ไหมคุณก็แสดงว่าอายุคุณยังไม่เต็ม26ก็ใช้แค่26นี่แหละ นะยังไม่ถึงนี่ใช้26 26 2บวก6เท่ากับ8 2บวก6เท่ากับ8เกิดวันไหนล่ะเกิดวันไหนล่ะเกิดวันพุธกลางคืนค่ะ <laughs> นะฮะก็นับไปสิฮะ8 1 2 3 4ไม่ได้ไม่ได้เห็นไหมอย่าลืมนะอย่าลืมกระโดดแหมเพลินไปหน่อยนับอาทิตย์มาจันทร์โดดข้ามไม่ได้ไม่ได้นะฮะ1 2 3ลงมาก่อน4 5 6 7 8ตกพระเสาร์พอดีเลยตกพระเสาร์อันนี้พระเสาร์ก็เป็นบริวารจร ก็นับไปดิบริวารอายุเดสีนับไป นะแต่พอถึงวันเกิดฉันแล้วนะ25ตุลานะฮะ พอ25ตุลาเต็ม26พอเต็ม26ได้ไงพอเต็ม26เนี่ย นะฮะครูโหรบอกว่าให้บวกทักษาจรอีก1ปีล่วงหน้าบวก1เป็น27แล้วนะฮะเป็น27แล้ว2ก็บวก7สิเท่ากับอะไรฮะเท่ากับ9เอ้าทีพอทั้ง9ก็นับใหม่ฮะ เนี่ยเกิดวันพุธกลางคืนเหมือนเดิมบริวารอายุเนี่ย1 2 3ลืมลงมานะ4 5 6 7 8 9พฤหัสก็จะเป็นอะไรฮะบริวารนำหน้าและเสาร์ก็ต้องถอยหลังพอ วงกลมตรงไหนเนี่ยอยู่ข้างหลังปุ๊บเนี่ย ข้างหลังเป็นกาลีทันทีเท่ากับว่า ปีต่อมาเนี่ย เสาร์จะเป็นกาลีแล้วเห็นไหมก็นับไปสิบริวารอายุเดชสีอะไรก็ว่าไปทีนี้มันมีปัญหาอยู่ตรงนึง เอ๊ะ นะฮะเอ๊ะ ถ้าสมมุติว่านับแล้วได้4ล่ะ นะฮะนับแล้วได้4นับแล้วได้4นี่ยังไงดีอายุเท่าไหร่ได้4 22 22ยกตัวอย่างสมมุติเกิด25นี่25ตุลา นะฮะก็ต้องเกิดปี22ลบ4เกิด36นะฮะเกิดปี36ตั้งสิ66ตั้งปึ๊บ6ลบ6นะฮะ6ลบ6เหลือ0นะฮะอันนี้เป็นอะไรฮะอันนี้6เนี่ย ลบ3เหลือ3เท่ากับอายุ30อันนี้ไม่ต้องบวกเลยเท่ากับ3แล้ว นะเท่ากับ3แล้วยังไม่ถึง25ตุลายังไม่ถึง25ตุลานะฮะยังไม่ถึง25ตุลาพอยังไม่ถึง25ตุลา คุณเท่าไหร่ เป็น3อยู่นะฮะเป็น3อยู่ก็นับไปสินับไปสินะฮะก็นับไปว่า1 2 3อันนี้ก็ตั้งบริวารสมมติพอ25ตุลาปุ๊บนะฉันเต็ม30แล้ว ทีนี้ก็ต้องบวกอายุย่างบวกอีก1บวก1ปุ๊บเป็น31ทันทีเลยเป็น31 31บวกกันได้4ใช่ไหม31บวกกันได้4พอบวกกันได้4ปุ๊บเนี่ยนับใหม่1ชัดๆหน่อย 1 2 3 4ไว้ลงตากลาง อ้าวยังไงดีลงตากลาง ถ้านับลงตากลางนะไม่ว่า จะยังไงก็แล้วแต่ถ้าลงตากลางปุ๊บเนี่ย ให้ตั้ง ครูโหรบอกว่าให้ตั้งพระฤหัสเป็นบริวารทันที ถ้าลงตากลาง ให้นับพระฤหัส เป็นบริวารทันทีก็นับไปทีบริวารอายุเดชสีอะไรอย่างเงี้ยนับไปเลยฮะ วงตรงไหนนับหนึ่งตรงนั้นก็คือบริวารนับตรงนั้นก็ไล่ไปบริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะ แล้วก็มนตรี การกินีนะฮะเข้าใจยังเอ่ยนะฮะถ้าตกอย่าลืมจากอาทิตย์ไปจันทร์จะต้องตกตากลางก่อนแล้วค่อยขึ้นไปใหม่นับลงมานะนับต่อจากนี้แหละนะถ้าเป็น3ก็นับ4นับ5นะฮะจะนับจากนี้มานี่ไม่ได้นะฮะต้องลงตากลางก่อนแต่ถ้ามาจบตรงตากลางพอดีเป๊ะๆย้ายลงมาเป็นพฤหัสนี่แหละ ท่านจะเป็น บริวารทันทีก็นับไปเรื่อยไป นั่นแหละนั่นแหละ ก็อยู่ประมาณนี้แหละทักษาไม่ยากเนาะไม่ยากนะฮะไม่ยากเพราะว่าหลายท่านเนี่ยถามเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ <laughs> แล้วหนูจะรู้ได้ไงว่าทักษะหนูเป็นอะไรมาดูคลิปนี้เสร็จผมว่าทำได้นี่คือเอาแค่เบื้องต้นมาใช้ประกอบในการพิจารณาดวงในแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละช่วงนี่ทำให้ดูคลิปสนุกขึ้นนี่เพราะหลายคนถามเหลือเกิน ผมเกิดวันนั้นวันนั้นผม อะไรเป็นเดชเป็นสีโอ้ถ้าตอบนี่เยอะ <laughs> ก็เลยแนะนำไปเลยดีกว่าไปหากันเอาเองได้ความรู้ด้วยได้ความรู้ด้วยนะฮะไปหากันเอาเองได้ความรู้ด้วยนะฮะแล้วได้ใช้ต่อไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปดีครับมีความรู้ถือว่าเป็นคุณอนันต์แล้วฮะนะฮะมีอะไรไม่สู้รู้วิชาละครับผมนะฮะมีวิชานี่แหละนะฮะ ไปเจออะไรที่ไหนก็ใช้วิชาดูแลนู่นนี่นั่นเอ๊ะปีนี้ทักษาฉันตกอะไรสมมติกัมมะ กัมมะคือการงานตกกาลีกัมมะตกกาลีปีนี้งานฉันไม่ดีดิถูกต้องฮะปีนี้งานไม่ดีให้ระวังอะไรให้ระวังเรื่องงาน กระดุมพระการเงินตกกาลีเฮ้ยปีนี้เงินไม่ค่อยดีว่ะ นะฮะก็ระวังเรื่องเงินนี่แหละอะไรเป็นสีอันนั้นละดีงามสมมติ ตนุลักษ์เป็นสีตนุลักษ์เป็นสี อะไรดีครับ อะไรดีก็ส่วนนั้นดีไปตนุรักษ์คือตัวคุณตัวคุณเป็นสี ปีนี้คุณดี อะไรจะดีไปกว่าตัวคุณดีไม่มีอีกแล้ว นะฮะ ไม่มีอีกแล้วนะฮะ อะไรมันจะดีเท่าตัวฉันดีล่ะ อะไรคือดีที่สุดตัวฉันอะไรแย่ที่สุดตนุรักษ์ตกกาลีไงครับ <laughs> นะฮะตัวเองตกกาลีมีอะไรมันแย่กว่านั้นอีกอะนะเงินก็เรื่องเงิน คู่ครองก็เรื่องคู่ครองการงานก็เรื่องการงานแต่ตัวคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองเป็นสีเยี่ยมตัวเองเป็นกาลีลำบากหน่อย <laughs> ลำบากหน่อยประมาณนี้เนาะประมาณนี้นะฮะ ผมคิดว่า ดูเนี่ยผมมั่นใจดูแล้วทำได้แน่ๆมั่นใจ
น่าจะพอเป็นแนวทางในการหาทักษะนะครับพอได้ทักษะแล้วก่อนนำไปใช้ก็เกิดประโยชน์นะครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม